กฎข้อแรกของไฟครับคืออะไร ห้ามพูดถึงไฟครับ พวกมึงพร้อมใช่ป่ะ ไฟ
ตอง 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 เราบอกให้หยุดได้แล้ว
แล้วความคิดโง่ๆของผม ก็ทำให้ทุกอย่างพัง
โอ้ยต๋อง นี่เด็กมึงเหรอวะ ไม่ต้องเสือกเลยมึงขึ้นไปก่อนเลย ไป เธอมาอยู่นี้นานยังอะ ตอนเราต่อยเสร็จเราไม่เห็นเธอเลยอะ เธอเห็นจังหวะที่เราโดนน็อกป่ะไอ้นิกกี้มันต่อยเรา แล้วเขาล้มหลับแล้วเขาก็หลับไปเลย ไอ้นิกกี้มันต่อยโคตรแรงเลยอะโคตรเจ๋งเลย
สนุกมากป่ะ
หนุกดิ ตอนเธอมาดูอะเรายิ่งโคตรตื่นเต้นเลยเราดีใจมากเลยที่เธอมาดูอะ
ต๋องทำเรื่องแบบนี้ไปเพื่ออะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
ตอบดิ ทำแบบนี้ทำไม จะชกกันทำไม
กฎข้อแรกของไฟขับห้ามพูดถึงไฟขับ
พูดอะไรของนาย
ก็
เลิกเล่นสักทีได้ไหม
ไฟขับไง เธอไม่เคยดูเหรอ หนังโคตรเจ๋งเลยนะเธอ
ต๋อง เมื่อไหร่จะโตสักทีอ่ะ
ทำไมต้องว่าด้วยคำนี้อีกแล้วอะ
ก็ต๋องเอาแต่ทำตัวเป็นเด็กไม่รู้จักโตไง
ทำไมอะ เราแค่อยากสนุกอะทำไมเราต้องคิดเลยเยอะแยะเรื่องแค่นี้เอง
ต๋องพูดแบบนี้คือต๋องจะทำอีกใช่ไหม
ใช่ดิ ใครๆเขาก็ชอบกันอะ
ก็คนอื่นที่ต๋องบอกอ่ะ มันก็พวกเด็กที่ไม่ยอมโตไงต๋อง โตสักทีเถอะต๋อง เลิกทำตัวเป็นเด็กได้
เราเป็นเด็กไม่รู้อยากโต ก็เพราะความเด็กนี่ไงเราถึงโง่ไปชอบเธออะ
นี่ต๋องกำลังบอกเราว่า ต๋องโง่ที่มาชอบเราใช่ปะ ฮะ ไอ้โง่
เรามันโง่
นายเป็นคนโง่เลยต๋อง
เรามันโง่เองอะที่ไปรักเธอ
นายไม่เคยเข้าใจอะไรเราเลยอะ
เราไม่เคยเข้าใจหาอะไรเลย
สิ่งที่โหดร้ายที่สุดของการเป็นผู้ใหญ่ คือความจริงที่ว่า
โคตรโง่เลยอะ
ถึงจะอายุเท่ากัน แต่ผู้หญิงจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าผู้ชาย
เข้าใจเราบ้างดิ
เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆ